TikTok จับมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาลัยแห่ง 6 แห่ง เปิดวิชาพลเมืองดิจิทัล ยกระดับเยาวชนไทยสู่ยุคใหม่ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยคณะสารสนเทศและการสื่อสาร ในฐานะผู้ประสานงานหลัก จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ระหว่าง TikTok เทคโนโลยี กับสถาบันอุดมศึกษาแห่ง 6 แห่ง ได้แก่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการร่วมมือกันพัฒนาวิชาพลเมืองดิจิทัล และการเรียนรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล ภายในแนวความคิด Smart Citizen and Digital Resilience เพื่อติดอาวุธทางปัญญาให้กับเยาวชนไทย มีภูมิคุ้มกันทางดิจิทัล และสามารถอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย รองศาสตราจารย์ ดร.วีรพลทองมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้เปิดเผยว่าความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้กับ TikTok ในประเด็นการรู้เท่าทันสื่อได้นำมา ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 5 โดยได้ร่วมกันผลิตเนื้อหาเชิงรณรงค์ผ่านแฮชแท็กเช่นแฮชแท็กพื้นที่ปลอดภัยในการไถฟีดแฮชแท็กพื้นที่ปลอดภัยเพื่อทุกการสร้างสรรค์และล่าสุดแฮชแท็กคนไทยรู้ทันมีผู้เข้าชมกว่า 3.4 พันล้านวิว โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการรู้เท่าทันข่าวลวงและภัยออนไลน์ในสังคมอย่างยั่งยืน และปีนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการขยายผลความร่วมมือสู่การเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาสำหรับมหาวิทยาลัยแม่โจ้มีวิชาพลเมืองดิจิทัล ซึ่งในบางหลักสูตรกำหนดเป็นวิชาศึกษาทั่วไป และยังเป็นวิชาเลือกเสรีให้กับนักศึกษาที่สนใจเรียนได้ ดังนั้นจึงมีนักศึกษาทั้งภาคเกษตร บริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม สังคมศาสตร์ รวมถึงการสื่อสารมาลงทะเบียนเรียนรายวิชาละปีละกว่า 1,500 คน และปีนี้ได้ชวนเพื่อนมาจากแห่ง 5 มหาวิทยาลัยมาร่วมมือบ่เพียงแค่สร้างผลกระทบในเชิงวิชาการ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างผลกระทบนิเวศ แห่งการเรียนรู้ที่บูรณาการระหว่างมหาวิทยาลัยทั้ง 3 กลุ่ม ได้แก่มหาวิทยาลัยในกำกับของภาครัฐ มหาวิทยาลัยราชภัฏ และมหาวิทยาลัยกลุ่มราชมงคล ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน โดยเฉพาะ TikTok ที่รับความนิยมอย่างสูงสุดในยุคนี้ โดยความร่วมมือในวันนี้จะก้าวข้ามขอบเขตของการรณรงค์สู่การออกแบบการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ซึ่งจะส่งเสริมการสร้างพลเมือง โดยยุคดิจิทัลที่รู้เท่าทันสื่อและเทคโนโลยี เป็นอย่างมีจริยธรรม และก่อรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม สามารถอยู่ร่วมกันสร้างสรรค์ในโลกดิจิทัลที่เป็นหลากหลายของเพื่อนมนุษย์ เพื่อเตรียมคนคุณภาพอันเป็นพละกำลังของแผ่นดินในการรับผิดชอบและเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น นี่คือหลักฐานของการสร้างกระบวนระบบนิเวศทางการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อสังคมไทย นอกจากนี้พิธีลงนามความร่วมมือดังกล่าวยังได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์เพ็ญรัตน์ หงส์วิทยากร รองเลขาธิการที่ประชุมอธิบดีแห่งประเทศไทย ซึ่งเปิดเผยว่าปัจจุบันประเทศไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันและความเสี่ยงมากขึ้นภายใต้สถานการณ์โลกที่ไร้พรมแดน ดังนั้นการจัดการศึกษาของสถาบันต้องเตรียมความพร้อมและส่งเสริมเพื่อพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้สมรรถนะและคุณลักษณะที่จำเป็นในอนาคต เพื่อสามารถปรับตัวให้สอดคล้องและรองรับการเปลี่ยนแปลงที่มีความซับซ้อนมากขึ้นของโลกยุคใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาของคนแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ที่กล่าวว่าไทยมีกำลังคนสมรรถนะสูง มุ่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต และสอดคล้องกับแนวคิดการจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาตามแผนด้านการอุดมศึกษาเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ